絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
ขอบคุณสำหรับ Membership หนึ่งท่านและ Super Thanks อีกสองท่านนะครับ อ่ะโอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี จี วก ที วีด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รักนักบอลทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม dragonballlegends นะครับผมอยู่กับ part ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับผมเนาะก็ความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับผมทางผมได้ทำการเปิดเจ้าตู้ Dragon Ball จี ที ไปแล้วผมสลับ step step ที่ไหนนะห้าหกแล้วก็การันตีครับผมก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นครับผมก็คือเราเปิดได้เป็นโกคูเด็ก จี ที เลยนะครับผมโอ้โห ก็ตกใจเลยว่าที่แบบเช็ดเข้ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตามานานนะนะที่แบบเปิดได้หน้าตู้ตอนแถวแรกเนี่ยบอกตรงตามที่บอกครับหายไปนานมากนะครับผมซึ่งเหมือนโชคเหมือนโชคชะตาผมมันพาแบบพาเปิดตู้ จี ที นะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่ผมไปลองใช้ โกคูเด็กมาแล้วเฮ้ยเอาจริงๆค่อนข้างโหดใช้ได้นะเออการ์ดเขียวก็ stun นิดนึง การ์ดฟ้าคาเมคาเมห้าแล้วก็รู้สึกว่า skill ตัวคือมันมันเด่นตรงที่แบบทุกครั้งเวลาโกคูโดโจมตีจะทำการฟื้นฟูมั้งซึ่งรู้สึกว่าฟื้นฟูจะประมาณสามครั้งใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเลือดเหลือศูนย์เมื่อไหร่อ่ะโกคูจะทำการฟื้นฟูอีกรอบหนึ่ง ซึ่งแบบ คือผมพุ่งตรงมาตอนที่ผมออกมาได้ครั้งแรกนะผมไปเจอคนที่แบบมันเอาตัว sparking ธรรมดามานี่แหละบวกทั้งดาบดิเกซึ่งประเด็นคือตอนนั้นน่ะถ้าผมถ้าผมจำได้นะตอนที่ผมเล่นน่ะคือเน็ตผมก็แรงนะแต่ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าเน็ตกากมั้ง เออฝ่ายตรงข้ามเน็ตกากแล้วประเด็นคือเข้าใจปะ ตอนผมเล่นน่ะผมคิดว่าผมคิดว่าแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะแพ้จริงดิคือผมโดนตบรัวๆเลยเว้ยแล้วทีนี้เหลือแต่โกคูเด็กใช่ไหมอ่ะแล้วผมฆ่าหมดทุกคนปุ๊บทีนี้มันเหลือแต่ฟรีเซอร์ฟรีเซอร์ที่เป็นตัว sparking ฟรีท่านผู้ชมรู้จักใช่ไหมอ่ะซึ่ง แน่นอนว่าผมโดน Rising Rush ครับแล้วผมคิดว่าเออโกคูเด็กกูจะตายหรือเปล่าวะสรุปคือไอ้เหี้ย เลือดเด้ง <laughs> เลือดเด้งปุ๊บเป็นไง ใส่ ultimate กลับดีครับรออะไรสุดท้ายก็ชนะครับซึ่งแบบผมไปลองเล่นมาเช็ดเข้ตัวละครไม่อย่างตึงอ่ะ เออโกคูเด็กถือว่าเป็นตัวละครที่ตึงมากๆเลยนะ ซึ่งซึ่งอันอันนี้แค่สามดาวสามเราก็ถือว่าเก่งนะนะ คิดสภาพดูถ้าเกิดว่าแบบเจ็ดดาวหนึ่งดาวแดงในมาเนี่ยมันจะขนาดไหนวะ นะครับผมซึ่งถือว่าเอ้ยโดยรวมโกคูเด็กถือว่าโกงนะส่วนปังก็เท่าที่ไปดูมาก็เป็นตัวละครที่ตึงๆเหมือนกันเนาะ เออไปไปไปลองเล่นไปแล้วก็การ์ดฟ้าก็แรงใช้ได้นะแค่แค่สามดาวนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับ part ที่สิบหกใครยังไม่ดูก็ฝากรับชมด้วยกันถือว่าเออตู้ จี ที ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยถือว่าเป็นตู้ เรียกได้ว่ามันคือตู้แรกเนาะตู้แรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ เราเปิดได้ นะครับผมรู้สึกอันอันอันนี้เป็นตู้ช่วงมกราคมใช่ไหมก็มันมาช่วงตอนวันเกิดผมพอดีถ้าผมใจผิดนะเออมันมันมันมาตอนวันเกิดผมพอดีแล้วผมก็เปิด อ่า step สี่แล้วได้ปังแล้วก็คลิปที่สอง step ห้าหก หนึ่ง sparking ก็นั่นแหละได้โกคูเด็กมานะครับผมก็ เอาเป็นว่าหลักๆก็ตามนี้เลยนะครับผมอ่ะก็วันนี้อยู่กับ part ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับผมเนาะก็แน่นอนนะครับว่าวันนี้นะครับผมอัปเดตใหม่ของ Dragon Ball Legends ก็มาแล้วนะครับผมก็คือ Super Android สิบเจ็ด นั่นเองนะครับเอ ซึ่งมันไม่ได้มาแค่ Android Super สิบเจ็ด นะเออ Super มันไม่ได้มาแค่ Super Android สิบเจ็ด นะครับผมมันมาอีกคนนึงคือเป็น Sparking คืออะไรวะ มันคือบลูมาปะบลูมาในจักรวาล จี ที เหมือนเหมือนจะเป็นลูกอีกคนหนึ่งใช่ไหมตอนแรกมีทั้งแล้วประเด็นคือมันมีลูกคนที่สอง ซึ่งผมจำผมไม่รู้จักผมไม่รู้จักชื่อนางว่ะแต่ว่าหน้าหน้าก็คือคล้ายๆแบบบลูมาเลยแต่ที่แน่ตัวละคร ที่มาได้คนหนึ่งคือคือคือป๋าเบใช่ไหมเออหลักๆคือป๋าเบโจมตีอย่างเดียวเลย <laughs> ป๋าเบโจมตีอย่างเดียวเลยซึ่งอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูในตู้เลยนะผมเนาะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า หลายๆคนเนี่ย น่าจะโฟกัสที่ข้างตู้มากกว่าเพราะได้ข่าวว่าข้างตู้เนี่ยมีตัวละครตึงๆอยู่สองตัวก็คือ แกมมาหนึ่งและสองกับ อ่า Android สิบเจ็ด เอ็ม วี พี นะครับผมซึ่ง ต้องบอกเลยนะครับว่า แกมมา สลับตัวมันตึงแล้วใช่ไหมยิ่งเจอ อ่า Android สิบเจ็ด ภาค Super เอ็ม วี พี เนี่ย อันเนี้ยตึงกว่า นะครับผมอ่าซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกันซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าผมผมอาจจะนะอาจจะเปิดแค่สาม step นะผมเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวต้องแบ่งเป็นคลิปเป็นสองคลิปเพราะว่าตอนนี้เพชรผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ซึ่งท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ผมผมมีเพชรประมาณ สองพันสี่ร้อย ซึ่งผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมแบ่งเป็นสองคลิปแล้วกันเนาะเออเดี๋ยวแบ่งเป็นสองคลิปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวคาดว่าเนื้อหามันจะน้อยไปก็เลยแบบเดี๋ยวผมเปิดแบบนี้ดีกว่าก็คือเปิดสาม step ไปก่อนซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้เปิดแค่ตู้อ่า จี ที นะเดี๋ยวมาเปิด อ่าตั๋วการันตี World Tournament ด้วยซึ่งตอนนี้ผมเปิดไปแล้วสามรอบเนาะซึ่งต่อไปน่าจะเป็นรอบที่สี่ซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมมาเปิดรอบที่สี่แล้วเพราะว่ามันเหลืออีกสองรอบที่จะเปิดได้นะครับผมและที่สำคัญนะผมเนาะก็ก่อนที่เราจะไป เริ่มคลิปกันต้องบอกเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมเคยมาบ่นหลายครั้งหลายคราว่าเมื่อไหร่มึงจะมาให้คนอย่างกูสักทีซึ่งในที่สุดเขาก็มาแล้วคือบราด็อกนั่นเองนะครับผมโอ้โห ซึ่งผมได้จากตั๋ว World Tournament นะ รู้สึกว่าเปิดประมาณรอบที่สามใช่ไหมก็ได้เลย เอ้ยไม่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 ผมเปิดตั๋วรอบที่สองอ่ะรอบรอบที่สองเปิดได้นะผมได้เป็นบาร์ด็อกซึ่งบอกเลยว่าตอนเปิดได้คือตกใจนะแบบ เออในที่สุดมึงก็มาสักที ส่วนรอบที่สามนะผมผมได้เป็นไอ้ใครวะ อ่า Android สิบเจ็ด สิบแปด เป็นตัวละครคู่กัน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าถือว่าโอเคนะ เออถือว่าเปิดมาได้โอเคอยู่นะผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเปิดรอบที่สี่กันนะผมอ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กัน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากถึง Membership ด้วยสำหรับใครที่สนใจก็สมัครกันได้เลยครับผมราคาเริ่มต้นไปแค่ ยี่สิบ บาทต่อเดือนหรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเราก็สนับสนุนได้หลายช่องทางเช่น Super Thanks True Money Wallet ได้เลยนะครับผมเนาะอ่ะก็ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าตู้ของ Super Android สิบเจ็ด แล้วนะครับผมเนาะก็ไม่รู้ว่าตู้นี้เราจะเปิดได้ไหม ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับตู้นี้ผมไม่ได้คาดหวังนะ เพราะว่า ผมค่อนข้างเฉยๆกับตู้นี้นะเออจริงๆถึงแม้จะบอกว่าไอ้ Super Android สิบเจ็ด มันเท่แต่ผมไม่ได้อวยขนาดนั้นไงผมรู้สึกว่าเออผมอวยโกคูเด็กมากกว่า ซึ่งแบบตอนนี้คือสภาพตอนนี้นะ ได้ตู้ part แรกก็ดีใจแล้ว ส่วนตู้ part สองอ่ะ ถ้าเกิดไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่างน้อยถ้าแบบได้ อ่า Sparking ตัวใหม่อ่ะก็ก็ยิ่งดี หรือถ้ายิ่งดีนะ สิบเจ็ด เอ็ม วี พี เอออยากได้มากเพราะมันตัวละเพราะมันเป็นตัวละครที่ตึงตึงชิบหายเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ข้างตู้นั่นก่อนเลยละกันนะผมมา แน่นอนตัวใหม่ผมเป็น Super Android สิบเจ็ด นะ โอเค แล้วก็นี่ ตัวตัวละครตัวนี้ก็ปึกอาตึงเหมือนกันคือแกมมาหนึ่งสองซึ่งตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะ เป็นห้าดาวก็ถ้าเกิดถามว่าผมได้ซ้ำเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะ เพราะว่าตัวค่อนข้างเก่งและโกงเลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดได้ซ้ำก็ดีได้เพิ่มดาวนะครับผม นี่ Android สิบเจ็ด เอ็ม วี พี นะผมถ้าเกิดได้นี่โอเคนะ เออประเด็นคือมันแจกประมาณ พันสองร้อย ด้วยก็สามดาวพอดี นะครับ นี่แล้วก็ตัวละครตัวนี้ก็รู้สึกว่ายังเก่งอยู่เหมือนกันเนาะก็คืออ่า Android สิบเจ็ด สิบแปด ตัวละครคู่ ซึ่งตัวนี้ก็ก็รู้สึกว่ามันว่ามันยังเก่งอยู่ใช่ไหมเออถึงแม้ว่าตัวละครมันจะอาจเก่าแล้วแต่แบบผมรู้สึกว่ามันยังใช้ได้อยู่นะเออสำหรับผมนะ แต่คนอื่นไม่รู้ว่าพูดยังไงนะแต่ผมรู้สึกว่ามันยังใช้ได้อยู่ แล้วก็จีเลน Full Power เอามาทำไม คือผมผมพูดนะท่านผู้ชม ทุกตู้ ตัวละคร ตั้งแต่ Android สิบเจ็ด Android สิบเจ็ด อ่า จี ที ถึง อ่า เจ้า อ่า เนี่ย สิบเจ็ด สิบแปด อะ ดีหมดเลย ที่เหลือคือแบบเอามาทำไม อะอย่าง อย่างเช่นนะ จีเลน Full Power เอามาทำไม Perfect Cell เอามาทำไม เบจิต้าลิงเอามาทำไม เนี่ย สามตัวเนี้ย อยากถามโทชินะ มึงเอามาทำไม นั่นแหละคำถามแรกมึงเอามาทำไม คือแบบไม่ไม่มีอะไรลงก็หรอ ไอ้เหี้ย จีเลน Full Power เอามาทำไม ป่าเบลิงเอามาทำไม อ่าเซลอ่าแล้วก็ Perfect Cell เอามาทำไม ที่เหลือคือดีหมดเลย แล้วก็รวมถึง Sparking ตัวใหม่ด้วยนะ โอเคก็หลักๆประมาณนี้นะครับผมเอ่อเมื่อกี้ซูเปอร์สิบเจ็ดเป็นสีแดงใช่ไหม โอเค แล้วก็ได้ข่าวว่าความสามารถของซูเปอร์สิบเจ็ดเนี่ยได้ข่าวว่ามันตึงๆอยู่ใช่ไหม เออมันมันมันตึงๆอยู่ซึ่ง เดี๋ยวรอดู เล่นในเกมอีกทีนึงแล้วกันเนาะว่าตัวมันตึงขนาดไหนนะครับผมอ่ะบวกกับตอนที่บอกเดี๋ยวมาเปิด อ่าตู้ตั๋ว World Tournament รอบที่สี่ด้วยนะครับผมอ่ะงั้นก็ อ่ะ ไปกันเลย แล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้เสียงเบาขออภัยทุกผู้ชมด้วยนะ โอเค เนื่องจากว่าตอนนี้อยู่อ่าปทุมก็ตอนนี้นะนอนอยู่ข้างล่างก็ เสียงดังไม่ได้ นะครับผมอ่ะงั้นก็ไป กันเลย ดูซิโชคชะตาจะเข้าข้างผมไหม โชคชะตาจะเข้าข้างหรือเปล่าปรับ step แรกได้เลยอ่ะ พื้นหลังเขียวเอา ไฮยา เพิ่มเสียงนิดนึงกลัวว่ามันกลัวว่ามันเบาไป เรียบร้อย เปิดมา step แรกก็เกลือเลยครับทุกผู้ชม มา let's go ครับผม step ที่สองครับมา ตอนที่บอกเปิดได้สาม step นะ เพราะว่า เดี๋ยว อ่าต้องไป คือเนื่องจากเพจบีแค่เนี้ย เออ เพจบีอยู่แค่นี้เดี๋ยว step สี่ห้าหกเดี๋ยวค่อยไป ต่อคลิปที่สอง สีแดงไซย่า กากิกา ไม่มีอะไรเลย ไอสัตว์ <laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่ะ สงสัยดวงมันมันไปอยู่กับตู้จีตู้พันแรกแล้วว่ะ มาครับผม step ที่เจ็ดครับผม Let's do it เพชรกูพอปะเนี่ยอันนี้มันใช้ตั้งเจ็ดร้อยก็เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เหลือเก้าเหรอ น่าจะใช่นะ น่าจะเหลือเก้าร้อยเศษ พื้นหลังแดงสามลูก ไม่มีแปลงร่างไซยัน เฮ้ยแต่ร่างเฮ้ยแต่ร่างบูร่างบูร่างบู เฮ้ยแต่ร่างบูอ่ะ Sparking ตัวใหม่หรือเปล่า Sparking ใหม่หรือเปล่า ไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยสมัยไหนวะเนี่ย เฮ้ยบาร์ด็อกซูเปอร์มาอีกแล้วนะ มาทุกที่จริงๆเลยว่ะ เฮ้ยได้คุณลุงว่ะ เฮ้ยได้คุณลุงมาด้วยว่ะ เฮ้ยคำคำคำถามแรกนะ เดี๋ยวนะบาร์ด็อกซูเปอร์กูถามกูกูอยากถามกับมึงนะ มึงจะตามหลอกหลอนทุกที่ไม่ได้นะไอสัตว์ ตามมาทุกที่จริงๆเลยว่ะไอ้เหี้ยน่ะ <laughs> ตามมาทุกที่เลย โอเคก็สำหรับตัวละครที่เราได้นะผมก็คือเป็น Android สิบเจ็ด จากภาค จี ที เนาะอ่า ซึ่งรู้สึกว่าตัวนี้มันอยู่ในอ่าโกคูกับเบจิต้าคู่ใช่ไหมซึ่งเออผมรู้สึกว่าตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่ใช่ไหมเออน่าน่าน่าจะยังเก่งอยู่แหละ เออน่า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 จะยังเก่งอยู่ นะครับ เนี่ยเอาไงดีท่านผู้ชม เหลือเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ต่อไหม แต่ว่าถ้าเกิดคลิปที่สองก็คอนเทนต์จะน้อยลงนะพี่ แต่เพื่อท่านผู้ชมเราเปิดต่อดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวผมขอเก็บเพชรสักครู่หนึ่งเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเก็บจาก story แหละแป๊บหนึ่งครับผมสักครู่ครับ อ่ะมาครับเปิดต่อ สรุปอ่าคลิปที่สองเราจะเปิดแค่ step ห้า step หกแล้วก็การันตี sparking นะครับผมตามนั้นเลยเนาะโอเค มาหน่อยเฮ้ยมา sparking หน่อยก็ยังดี อ่ะ sparking หน่อยก็ยังดี sparking ตัวใหม่อ่ะไม่ไม่ใช่ตัวเก่า โอนาโนคาชิระฮ่า น่าจะเกลือ โอ้โห ไอ้เหี้ย สมัยพระเจ้าเหาไอ้สัตว์โรลี่ ตัวเหี้ยเหรอวะน่ะ ไม่น่าเปิดต่อเลยกู <laughs> โอเค ไม่น่าเปิดต่อเลยเหี้ยเอ้ย เสียเวลา <laughs> เรียบร้อยโบลี่ สิบสี่ดาวแดง โอเค ก็เดี๋ยว step ห้า step หก เดี๋ยวเอาไว้ในคลิปหน้าเราถึงการันตี sparking ด้วยเนาะ โอเค มาผมปิดท้ายด้วย ตั๋วทัวร์นาเมนต์นะครับผม มา ดูซิจะเป็นใคร ขอตัวดีๆนะดราก้อนบอลกระจาย มาตา อย่าเอาตัวขี้หมูมาให้กูนะ อย่าเอาตัวขี้หมูมาให้กูนะ ชึบ
折り紙が。
อ่า ได้อยู่ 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 เฮ้ย ถือ ถือว่า World Tournament รอบนี้ผมได้ตัวละครดีเยอะมากเลยเนี่ย เฮ้ย โอเค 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 ไม่แย่ ไม่แย่ ก็ได้เป็น ยู ไอ มาเนาะ แต่หินไม่พออะ <laughs> หินไม่พอ ก็ตามนั้นครับผม ก็คือเปิดได้ ยู ไอ มาก็ อ่ะ ถือว่า เก่ง นะผมยังดี ยังดี ยังดีที่กูไม่ได้บูคิดแล้วกัน <laughs> นะ ยังดี ยังดีที่ไม่ได้บูคิดแล้วกัน แต่ปัจจุบันบูคิดกูยังไม่ได้เซ็นใครเลยเฮีย เซ็นใครสักทีดิ อุตส่าห์ได้ตั้งเจ็ดดาว เออ ให้กูแบบชื่นใจหน่อย กูจะได้เอาไปเล่นไอ้เหี้ย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับตู้ Super Android สิบเจ็ด ก็สรุปคือไม่มีตัวใหม่เนอะนอกจาก อ่า ตัวเก่าที่ แต่ละตัวที่ได้มาก็โอเคนะ เช่นคุณลุงจากดราก้อนบอล ซูเปอร์ ฮีโร่ นะครับผม เออ หรือไม่ก็เป็น อ่า Android สิบเจ็ด ใช่ไหมที่อยู่ในภาค จี ที ที่แบบที่มีสองร่างอะร่างแบบร่างปัจจุบันกับร่างนรกเลยมานี้ นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใน คลิปที่สองของการเปิดตู้ จี ที ก็ไม่รู้ว่าคลิปที่สองที่เราจะเปิดได้ อะไรหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดว่าเปิดได้ sparking หน่อยก็ยังดีนะผมสำหรับผมคือภาวนาแค่ sparking พอก่อนนะถ้าเกิดไม่ได้ก็ถ้าเกิดไม่ได้เพิ่มไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่าผมเล่นโกคูเด็กก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าถ้าถ้าที่ผมลองลองความความรู้สึกนะผมรู้สึกว่าอ่ะไม่ได้ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีโกคูเด็ก นะครับผมที่เราอย่างน้อยเราก็ได้มานะครับผมโอเคงั้นก็ ไปแล้วครับผมซียูผมไปครับอ่ะมาครับผมก็มาเปิดกันต่อเลยครับผมเนาะซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอันนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปเดียวกันที่ผมเปิด step หนึ่งถึงสี่แล้วก็เปิดตั๋ว การันตี แอล แอล ของตั๋ว World Tournament ไปซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนเลยนะครับผมควร render แล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่าอ่าหลังจากที่ผมอัดคลิปเสร็จพูดตรงผมยังไม่ได้ render วิดีโอเลยผมก็เลยแบบอ่ะ ดองไว้ก่อน แล้วทีนี้ผมก็ลืมไปว่าเฮ้ยผมมีด่านหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เข้ามาดูคือด่านนี้คือเนี่ย Tournament of Tournament of Power ซึ่งกลายเป็นว่าผมพอผมเข้าไปปุ๊บอยู่ดีก็ได้เพชรได้ได้เพชรกลับขึ้นมาคือประมาณแปด เอ้ยเท่าไหร่วะเก้าร้อย นะครับผมซึ่งแบบ เฉยเลยแต่ผมแล้วบวกกับได้ไปแลกเพชรในอ่า World Tournament อีกร้อยหนึ่งเท่ากับว่า ครับผมก็เป็นว่าในคลิปนี้เราได้เปิดทั้งหมดห้า step เลยครับท่านผู้ชมอ่า เออคือคือคือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนที่เราอัดก็คืออัดช่วงคนคนละช่วงเวลานะถ้าเกิด step หนึ่งถึงสี่กับตัวการันตี World Tournament อ่ะอันนั้นอ่ะผมอัดประมาณช่วงบ่าย แต่ถ้าเกิดเป็น step ที่ห้ากับหกเนี่ยอ่ะผมเปิดช่วงอ่าตอนนี้กี่โมงนะ สามทุ่มครึ่งนะครับผมอ่ะก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปกันเลยครับผม let's go ครับ มาอย่างน้อย sparking มาหน่อยก็ดีว่าเรา มา sparking Super สิบเจ็ดหรือสิบเจ็ด เอ็ม วี พี ก็ได้มา แอล แอล หน่อยได้ไหม <laughs> ขอนิดนึงขอนิดนึง โอ้เขียวสามลูกเรียบร้อย เกลือแดกครับผมเกลือแดกเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเกลือ ไม่เหลือ ไม่เหลือไม่เหลือ อืมซูเปอร์สิบเจ็ดจริงๆครับ แต่เป็น sparking ไอ้เหี้ย นี่ไงซูเปอร์สิบเจ็ดแต่เป็น sparking นี่ไงได้แล้วซูเปอร์สิบเจ็ดนี่ไง แต่เป็นตัวเก่าไอ้เหี้ย มา step ฟรีครับผม โอกาสครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไปการันตี sparking โง่ๆนะครับ อืมโอ้โหร่างบูเรียบร้อย เฮ้ย แต่เป็นอีกคำหนึ่งว่ะ โอ้เรียบร้อย จะมี sparking ใหม่ปะเนี่ย ไอ้ที่นี่มี sparking โอเค ดูทรงแล้วตัวเก่า What the fuck เรียบร้อยเฮ้ยตัวเก่า <laughs> เรียบร้อยครับผม ซูเปอร์สิบเจ็ดจริงๆว่ะ นี่ไง อ่ะ มา ตัวการันตี sparking โง่ๆมา เปิดแถวเดียวพอละ อันนี้คือความหวังสุดท้ายนะครับ ที่เราจะมีโอกาสได้หรือเปล่าไม่รู้ มา sparking ใหม่หน่อยได้ไหมอ่ะ อยากได้อ่ะ sparking ใหม่ ทำไมต้องเป็นผู้หลังเขียวตลอดเลยวะไอ้สัตว์ ฮะ แค่นี้คือมันมีปุ่ม skip หรือเปล่า เรียบร้อยเฮียตัวเฮียน่ะครับผมสรุปผลประกอบการทั้งหมดครับก็คือซูเปอร์สิบเจ็ดเกลือแดกครับผม เรียบร้อยดวงผมไปอยู่กับตู้นั้นจริงๆว่ะ เออดวงผมมันมันไปอยู่กับโกคูเด็กแล้วว่ะ เออเพราะว่าท่านผู้ชมดูดูดูตู้พันแรกดิมันออกปังกับทั้งให้แล้วก็ step ที่เท่าไหร่วะ step ที่ห้าใช่ไหมออกโกคูเด็กให้ นะผมก็ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเกลือ นะผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมีโกคูเด็กอยู่แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากไม่ได้ก็ช่างหัวมัน นะครับผมก็ ครับจบคลิปครับผมไปละ
鏡の中映し出してく偽りの世界、信じてたものが一。